สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับอึมาฝากทุกคนกันนะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเราพูดกันถึงอึในช่อง History World แล้วเนี่ยมันจะเป็นอึที่ธรรมดาได้ยังไงล่ะครับมันไม่ใช่อึธรรมดาเพราะมันเป็นอึที่ถูกใช้มาเป็นอาวุธในสงครามเวียดนามนะครับผมฮะอึเนี่ยนะกลายเป็นอาวุธได้มันกลายเป็นอาวุธได้ยังไงนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการใช้อึเนี่ยถูกใช้โดยทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเวียดนามเหนือเวียดกงนะครับหรือฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองก็ได้มีการเอาอึมาใช้ประโยชน์ในสงครามเช่นเดียวกันเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับก่อนอื่นเนี่ยผมให้ทุกท่านทายกันก่อนดีกว่าว่าอึเนี่ยนะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรในสงครามได้บ้างใช้สนับสนุนการรบแบบไหนลองคอมเมนต์กันมาก่อนได้เลยนะครับซึ่งถ้าคอมเมนต์กันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับเริ่มกันที่ฝั่งของเวียดนามเหนือก่อนกองกำลังฝ่ายเวียดนามเหนือโดยเฉพาะเวียดกงเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของ GI ที่ต้องไปรบในสมรภูมิเวียดนามเลยเพราะอะไรกันนะครับมันไม่ใช่เพราะพวกเขาต่อสู้เก่งหรอกแต่ว่าเพราะพวกเขาเนี่ยนะครับใช้การรบแบบกองโจรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆในพื้นที่ของพวกเขาซึ่งหนึ่งในวิธีการรบแบบกองโจรเนี่ยนะครับมันคือการวางกับดักครับซึ่งกับดักของพวกเวียดกงในสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับก็มีอยู่มากมายหลายรูปแบบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นกับระเบิดแบบทริปไวระเบิดฝังแบบไม้นะครับหรือแม้กระทั่งกับดักแบบประยุกต์ง่ายๆที่ใช้ไม้และหนามต่างๆหรือที่เราจะเรียกกันว่า punji trap เนี่ยนะครับซึ่งตัวอย่างของกับดักแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็มีการขุดหลุมแล้วก็ฝังหนามไว้นะครับแล้วก็เอาใบไม้มากลบด้านบนทำให้มองไม่เห็นหลุมตรงนั้นหรือไม่ก็เป็นกับดักสปริงติดตะปูนะครับผมที่จะติดอยู่กับต้นไม้ถ้าเกิดใครเดินผ่านเนี่ยมันก็จะถูกปล่อยลงมาฟาดคนคนนั้นได้เลยนะครับเราเรียกได้ว่าถึงมันจะดูธรรมดาแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็อันตรายถึงชีวิตได้เลยในบางกรณีที่มันถูกจุดสำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ถูกจุดสำคัญแล้วทหารไม่ตายเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับส่งผลที่ยิ่งดีขึ้นไปอีกเพราะอะไรกันนะครับจุดนี้เนี่ยแหละครับผมที่ทหารเวียดนามเนี่ยจะใช้อึเข้ามาสนับสนุนการใช้กับดักแบบนี้ยังไงกันพวกเขาเนี่ยนะครับผมจะเอาอึหรือว่ามูลสัตว์มูลคนต่างๆเนี่ยเอามาทาไว้ตามหนามนะครับแล้วถ้าเกิดทหารอเมริกันคนไหนเนี่ยเหยียบติดกับพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ตายทันทีนะครับแต่แน่นอนว่าเขาจะติดเชื้อแบคทีเรียอย่างแน่นอนจากสิ่งสกปรกที่มันถูกเคลือบไว้ตามหนามพวกนั้นซึ่งบาดแผลแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ทำให้เขาตายทันทีหรอกแต่ว่าต้องรีบถูกส่งไปรักษาตัวทันทีนะครับก่อนที่แผลจะติดเชื้อไปมากกว่านี้แล้วด้วยความที่มันเป็นแผลที่ได้แบคทีเรียจากอึมาเนี่ยการปฐมพยาบาลภาคสนามเนี่ยนะครับมันไม่เพียงพอต่อการรักษาทหารคนนั้นผู้บัญชาการจึงไม่มีทางเลือกนะครับนอกจากเรียกฮอ medevac มาเพื่อมารับตัวเขาออกไปจากสนามรบซึ่งนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่พวกเวียดกงต้องการการจัดการกับทหารคนเดียวเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับการ จัดการฮอศัตรูหนึ่งลำพร้อมด้วยนักบินและผู้ช่วยนักบินพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่โดยสารมากับฮอลำนี้ ความสูญเสียเนี่ยนะครับมันจะมากกว่าการใช้กับดักธรรมดาอีกมากมาย ก็เรียกได้ว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่สกปรกและไร้มนุษยธรรมมากๆเลยนะครับการเลือกเป้าหมายโจมตีฮอ Medevac เนี่ยส่วนนะครับทางฝั่งของอเมริกาล่ะเขาใช้อึในการสนับสนุนการรบยังไง ของอเมริกาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีการใช้อึเนี่ยผสมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมันคือยังไงกันก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าทหารอเมริกันเนี่ยนะครับมีวิธีหนึ่งที่ไว้ใช้นะครับดักโจมตีเส้นทางขนส่งเสบียงของพวกเวียดกงและเวียดนามเหนือ นั่นคือการนะครับผมปล่อยอุปกรณ์ส่งสัญญาณเซ็นเซอร์ตามจุดต่างๆนะครับที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเส้นทางขนส่งเสบียงของทหาร ซึ่งการปล่อยเซ็นเซอร์ทั่วไปนะครับจากเครื่องบินมีโอกาสความเป็นไปได้ที่สูงนะครับที่กองทัพเวียดกงและเวียดนามเหนือเนี่ยจะไปเจอเจ้าเซ็นเซอร์นั้นเข้า และทำการทำลายมันได้สำเร็จ ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับทางกองทัพสหรัฐเนี่ยจึงมีความคิดแปลกๆนะครับผมที่จะเอาเซ็นเซอร์นี้เนี่ยห่อหุ้มนะครับด้วยอุจจาระนะครับหรืออึเนี่ยชั้นหนึ่งนะครับซึ่งอึที่ใช้เนี่ยจะเป็นอึปลอม แต่ก็มีความเหมือนกับอึจริง ๆ มากๆเลย ซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าทางกองทัพสหรัฐเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากวิธีของ CIA เพราะ CIA เนี่ยก็ชอบซ่อนไมค์ซ่อนกล้องนะครับต่างๆ นานาไว้ในอึไว้ในขยะนะครับไว้ในซากศพสัตว์เหมือนกัน วิธีนี้เนี่ยจึงได้ผลมากกองกำลังเวียดนามที่เดินผ่านไปผ่านมาเมื่อเห็นอุจจาระเนี่ยก็นึกว่าเป็นมูลของสัตว์ก็เลยไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะครับแท้ที่จริงแล้วมันมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างใน โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงมากๆเลยนะครับเป็นไงทายถูกกันบ้างไหม ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นเพียงตัวอย่างในสงครามเวียดนามเท่านั้นนะครับ ในสงครามอื่นๆเนี่ยอาจจะมีการใช้อึอาจจะมีการใช้สิ่งปฏิกูล มาสนับสนุนการรบอีกมากมายยกตัวอย่างเช่นยุคโบราณอย่างยุคกลางเนี่ยก็มีการนะครับผมเอาอึเอาศพสัตว์เนี่ยลงไปใส่ในลำธารน้ำเวลาล้อมเมืองเนี่ยเพื่อทำให้เมืองนั้นเนี่ยนะครับไม่มีน้ำใช้เพราะน้ำเน่า แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องอ่อนแอจนสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้กันไป อะไรแบบนี้นะครับจริงๆมันมีอีกมากมายเลย แต่วันนี้เนี่ยเรายกตัวอย่างมาแค่ 2 อันนะครับผมของสงครามเวียดนามเท่านั้น หากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ